คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่ให้แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่อนุญาตให้รับชมนะจ๊ะ รอก่อนนะ รอก่อนนะ ไป สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม SC พัช Channel อีกแล้วเนาะก็มาจัดหนักจัดเต็มกันหน่อยแล้วกันสำหรับโบนันซ่านะฮะ วันนี้เต็มทุนมาที่ 20,000 เลยทีเดียวนะ bet ไปก่อนแล้วกันใน bet 300นี่แหละ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ ไป450เป็นกล้วยครับผมเป็นแตงโมลงอีก มีไหม โอ้โห800กว่า โปรแตกไป โอ้ทำไมไม่ค่อย โอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโทรศัพท์มา โอเคครับผมกลับมาแล้วพอดีเมื่อกี้ไปรับโทรศัพท์มาเนาะ อันนี้หน่อยอาจจะแบบ ขัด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 หน่อยนะ900กว่า ยังต่อเนื่องอยู่ครับผมลูกพิสไหม 1,000 กว่านะ สีชมพูอีกอันเดียวเอง เดี๋ยวผมขอซื้อที่สำหรับเปิดได้ขอซื้อที่ 10,000 เลยดีกว่า มา กดหยุดไปจ้า ขอให้เปิดเดียวรู้เรื่อง นะ โอ้โห รู้เรื่องเลยผมว่า เปิดเดียวรู้เรื่องเลยไม่มีอะไรมาเลย <laughs> เป็นแตงโมองุ่นเป็นกล้วยไหมเป็นคูณ10เป็นอะไรมาให้หมด500กว่าละมาอีกไหม โอ้เป็นคูณ15นะ520คูณ15เนอะได้มา 7,800 เซ็นไปครับผมเหลืออีกกี่ครั้งอีก5ครั้ง อีก4โอ้ยมาหน่อยมาหน่อยแค่นี้มัน ยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะ องุ่นมานั่นแหละสวยลูกพีชอีก2อัน เป็นแอปเปิลเป็นลูกพีชอีกไหม415คูณไปที่28 11,620ว้า จะงานทำไมเนี่ยโอเคลงมาอีกว่าโธ่ คูณ4ไปนะได้อันนี้นะก็ถือว่าเปิดนี้ได้กำไรนะ กำไรนะปึ๊บยังมาต่อเนื่องครับผมมีอีกป่ะเป็นแตงโมเป็นองุ่นอีกไหมองุ่นอีกไหม คูณไปที่15นะ3 4 5คูณ15ครับผมได้ไป5,175โบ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  มา โอ้ เออเออ เออ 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 แอดเสียงเป็นไรอ่ะ โอเคนะผมเพิ่มเป็นหน่อยละกัน300เหมือนเดิม เอาสัก300 360ไป นี่500กว่า เนาะสีชมพูไหม เท่า เกี่ยวกราดห้าวหาญเหลือเกิน ผมเน้นคอมโบไปนะเผื่อมันขึ้นเพราะหลักๆแล้วผมก็ขอเท่านึงแหละ ชึบมา2อันทำไมไม่มา4อัน เป็นกล้วยครับผมเป็นสีชมพูหน่อยอีก2อันไม่มานะ ไม่ค่อยคอมโบเลย หมุนไปหมุนมาเริ่มลดแล้วไหม เอาหน่อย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 ฮัลโหล สีเขียวอีก2อัน แตกไป โลแตกไป โอ้สีแดงเกือบได้นะ แต่ก็ไม่ได้ ได้แค่คำว่าเกือบ เป็นแตงโมครับผมยิงไม่ หมดแล้ว 2,000 กว่าหลุดเฉยเลย โอเคครับผมมาใหม่มาใหม่ <laughs> มันหลุดเฉยเลย โอเคเลยกันต่อ ไม่ใช่เกมหลุดนะคือว่ามันเด้งผมออกเพราะว่า ผมไปกดโดนมันเด้งออกจากอัดวิดีโออะ <laughs> มาหมุนกันต่อ หมุนกันต่อ เท่าไหร่180องุ่นเป็นกล้วยไม่ใช่ แอปเปิลอีกแอปเปิลอีกสีเขียวลงมาสีเขียวลงมาสวย ลงมาอีก มาเถอะ ลงมาเยอะๆสิจะลงมาทั้งทีอะ ใช่ไหม อ่ะรอบนี้เดี๋ยวผมซื้อไปที่ 1,800 แล้วก็เอ้ย 18,000 bet 180นั่นเอง ไป ไปจุดกันจ้า เปิดแรกโอ้โห ทำไมเป็นตัวถูกจังเนี่ยตัวคูณก็ไม่มีนะ โอ้แล้วก็เงียบอีกแล้วสวย แตงโม แตงโมมาพร้อมกล้วยเลยแล้วก็โอ้เป็นแค่คูณ10นะ 3,500 นายไป เบาเหลือเกินเบาได้เบา <laughs> โอ้ตอนนี้ตัวคูณ คูณ20ก็มาแต่ก็ทำได้แค่มองเนี่ย มีคูณ50คูณ50 2รอบ อ๋อ คูณ50 2รอบ แต่ไม่ได้รับสักรอบเลย มารอบสุดท้ายครับผมวัดไปเลย โปรแตกไป รอบนี้คูณ100ไปเลย คูณ50ไม่ได้คูณ100อาจจะได้ก็ได้ หรือเปิดแรกได้กล้วยไปครับผมแล้วก็สีอะไรไหมไม่มีนะฮะ คูณมาดีนะ แต่ว่ารายจ่ายไม่ได้ดีด้วย ไปครับผมยังเหลือรุ่นอีกตั้ง6-7 ครั้งได้ free game เพิ่มครับผมมา3อันเนาะ ได้ free game เพิ่มก็ยังได้ลุ้นต่อ ก็ขอให้มีรายจ่ายหน่อยเถอะ ลงมาอีก โอ้ตัวคูณก็ไม่มานะฮะ ฟรึบโอ้โหนึกว่าจะได้ free game เพิ่มอีกไม่มานะ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ เป็นกล้วยเป็น สงสัยจะเจ๊งยับ รอบนี้จะเจ๊งยับไหม สวยแตงโมอีกนั่นแหละ ลูก please ตัวคูณ นั่นเหรอ พอคอมโบดีตัวคูณไม่มาไงมันเป็นอย่างนี้ไปไงทุกคน นะ เบ็ดไปเลย สนใจ เบ็ดไปเลยไม่ต้องสนใจ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วหนู2,000 กว่ามาดิโอ้โห มาดิโอ้โห มาดิโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไม่คิดจะจ่ายเลยไง โอ้โห โอ้โหเท่าไหร่โอ้1,000 กว่าอยู่นะ มาไหม นี่ นี่400 กว่า 1,000 กว่า สีเขียวนะ สีเขียวนะ สีชมพูอีกหน่อย สีชมพูอีกหน่อย น่าจะเข้าฟรีเกมไปเลยเนาะ มาห่วงว่าจะหมดทำไม มาสามอันครับผมได้ลุ้นอยู่นะได้ลุ้นอยู่นะ โอ้ก็สามอันเหมือนเดิมแหละ เอาทำไมเยอะแยะนะเอาทำไม4 อันโธ่ แตงโมครับผมเป็นสีชมพูสีชมพูมาแบบนี้6,000ครับผม เกือบหมื่นแล้วฮัลโหล ยัง ผมอะยังไม่ล่วงหรอกยังไม่ล่วงหรอก ไม่ พอแบบช็อตเมื่อกี้ จะได้ซื้อที่10,000นี่เท่าไหร่540เป็นกล้วยครับผมเป็นองุ่นไหมองุ่นไหม ลูกพีชหรือสีเขียวก็ได้ไม่มานะฮะ สีชมพูได้แน่นอนครับผมพร้อมกับกล้วยเลยทีเดียว แล้วก็หมดนะหมดไปที่1,000 กว่า ลงมา กดหยุดไปสีชมพูมาไหมสีชมพูมาแบบนี้13,000เอาแล้วไงเอาแล้วไงไอ้เหลืองโธ่ ไหนไปครับผม ทุนกลับมาแล้วหมุนต่อ ยังไม่ซื้อหมุนต่อไปก่อน อาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้มั้งเนี่ย ดูดิโอ้ combo ดี combo ดีเหลือเกิน 3,000 กว่าอีกแล้ว 3,000 กว่าอีกหยุดทำไมล่ะ กำลังลุ้นกำลังลุ้น โปรแตกไป โปรแตกไป ต้องให้มีน้ำโหนะ มาเด้มาเด้ เอาหน่อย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  เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ คอมโบดีเหลือเกิน เอา ทำไมเงียบแล้วเฮ้ยเงียบดิ ขึ้นต้องขึ้นที่สุดสิเฮ้ย ใช่ปะขึ้นต้องขึ้นที่สุด ไม่สุดมันจะขึ้นข้างคา อ๋อ อ๋อกล้วยมา โอ้ย ขึ้นให้มันสุดอ่ะโหลขึ้นให้มันสุด แอปเปิล และสวยสีเขียวไหม โอ้ไม่ได้นะ เอามา ซื้อก็ซื้อครับผม เดี๋ยวมันจะดูดคืนไปจนไม่ได้ซื้อนะ เบ็ดไปก่อนเพราะแตกเพราะพระ บร บร มีอะไรไหม สีเขียวโอ้ยคอมโบดีแบบนี้ ใครจะไปอดใจไหวใช่ไหม มันต้องซื้อแล้วจังหวะเนี้ย กดหยุดไปจ้า กดหยุดไปจ้าโอ้โหคอมโบก่อนเข้านะข้างในเดี๋ยวคอยดูนะข้างในไม่มีอะไรเลยดู <laughs> มา เปิดแรกเป็นกล้วยครับผมเป็นองุ่นเป็นอะไรไม่เป็นองุ่นนะแต่ว่าตัวคูณยังไม่เห็นเลยนะ91คูณ13ครับผมได้มา1,183 คอมโบเยอะๆคอมโบเยอะๆเยอะๆนั่นแหละลูกพลิส โอ้ได้คูณ9นะฮะ จริงๆเลย โปรมีคูณ6มารอแล้วมีกล้วยมีแอปเปิลอีกไหมแอปเปิลอีกลูกไหม แต่แค่คูณ6อีกแล้วนะ อะไรเนี่ย ฮะ ซึบลงไปมีอีกเปล่านั่นแหละแตงโมอีก2ลูก200 200เท่าไหร่266ไหนๆเป็นหน้า3,192เนาะเราซื้อมาที่ 14,000นะแต่ว่านะยังตามอีกเยอะนะยังไม่ต้องดีใจนะแตงโมไหม แตงโมไหม ได้ free game เพิ่มครับผมแล้วตัวคูณไหมตัวคูณไม่มานะแต่ได้ free game เพิ่มอยู่นะ มาลุ้นกันต่อมีคูณ50อีกแล้ว มีคูณ50อีกแล้วแต่ไม่ได้นะได้แค่มองอีกแล้วนะ อะไรวะ แตงโมกล้วย ลูกพีช โอ้ยคูณ16ไปเนาะ ได้มาที่ 1,600 อย่างน้อยก็ถึง 10,000 อยู่นะ มีไหมมาอีกเหอะ แค่นี้ไม่พอนะเราซื้อมา 14,000 นู่นนะ ลงมาอีก โอเคผมซื้อ 14,000 ได้ 12,000 ซื้อ 14,000 ได้ 12,000 คอมโบซะดิบดีเลยข้างนอก ข้างในไม่เห็นโชว์อภินิหารแบบนั้นบ้างเลย โปรแตกไป200 กว่าเลยนะ400เอาจัดเลยแล้วกันมาจัดไปที่ 12,000 นะ เอา สวย สวย ลงมาอีกตัวคูณอะลงมาอีก ตัวคูณอะลงมาอีกโอ้โหอย่าเพิ่งหยุดนะตัวคูณตัวคูณอย่าเพิ่งหยุดนะตัวคูณอย่าเพิ่งหยุดนะลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนั่นแหละสวยลงมาอีก ตัวคูณได้แค่10นะ เสียดายตรงนี้แหละ เฮ้ย 5,800 ครับผมสำหรับเปิดนี้เนาะ ยังเหลือฟรีเกมอีก ยังไม่หยุด ยังไม่โอ้ย อย่าปล่อยเวลาให้มันนานเกินเป็นสีเขียวไหมสีเขียวสวยตัวคูณมาตัวแต่ตัวคูณใช้ได้อยู่นะแต่รายจ่ายอยากให้มันเยอะกว่านี้มันจะได้แบบว่าจิกกะจี้จิกกะจี้หน่อยนะ อ่ะได้ไปที่ 15,660 ตอนนี้ 22,860 ละ เป็นกล้วยยังมาอยู่นะกล้วยยังมาอยู่แล้วก็โอ้โหไม่มีตัวคูณ เป็นกล้วยกับ ไอ้นี่แล้วก็มีคูณ15ครับผมลงมาอีกไหม สีเขียว สีเขียวขาดอันเดียวไม่ได้ไม่เป็นไรได้มาเพิ่มอีก 5,000 ก็เปิดนี้ไม่ขาดทุนนะ ได้มาอีกนิดนิดหน่อยหน่อยมาเรามาเบ็ดกันต่อที่480แล้วกัน ไป ไป ยังไงยังไงโอ้ยเสียง ทีวีดังจังวะ เออ ลงมาอีกลงมาอีกแค่นี้ยังไม่พอ ต้องขอเบิ้ลนะโอ้ พันกว่านะ กล้วยไหม นี่ตรงนี้ เออ นั่นแหละสวย กล้วย เออลงมาอีกลงมาอีก ลงมาอีกองุ่นลงมาอีก เออ มาสวยคอมโบแบบนี้ คอมโบในดวงใจนะ โอ้โห โรไป เออโหเรียงรายกันแบบ จักรจี้จักรจีเหลือเกิน โร เล่นไปเรื่อยนะ ยังไม่ซื้อนะ เดี๋ยวค่อยซื้อ โอ้โหแล้วก็เงียบอีกแล้ว เงียบอีกแล้วนะ เงียบอีกแล้วเออ องุ่น แตงโมแอปเปิลอะไรลงไม้หมด โอ้โห 5,000 กว่า โรแตกไป โอ้สีเขียวไม่ได้ โรแตกไป โรแตกไป โอ้ย อ่ะผมขอซื้อที่210ก็คือ 21,000 แล้วกันปะ ซื้อไปเรื่อยซื้อไป เปิดแรกครับผม เออ ลงมา โอ้คูณ6เปิดที่2ไม่มีอะไร เปิดที่3ก็ยังว่างอยู่ เปิดที่4นั่นไง เอาแล้วไง ซื้อ 20,000 ด้วยไง ซื้อ 20,000 ด้วยไงมีคูณ12ครับผม แต่ว่ารายจ่ายไม่ได้เยอะนะ 2,000 กว่า ซื้อ 20,000 ด้วยไง บอกเลยว่าซื้อ 20,000 ด้วยไง เอ้ย อีกครั้ง โอ้ อย่างวะ อะไรฟ้า สีแดงไหม โอ้ มาแบบนี้ จัดไปอ่ะ ไอ้ที่ข้างในเราไม่มาให้ ไอ้ที่ข้างนอกก็อยากมาสีแดงเนี่ย ไป ไปที่ 14,000 เปิดแรกโป๊ะไป ตัวคูณนะ เดี๋ยวเอาตัวคูณมาก่อนนะโหล เนี่ยพอได้เยอะแล้วตัวคูณไม่ให้ คิดดูดิทุกคน คิดดูมันทำอะไรกับผมเนี่ยฮะ มันเล่นตลกอะไรกับผมเนี่ย <laughs> ดูดิอ่ะตัวคูณไม่เห็นอีกแล้ว แต่มันก็ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อกี้นะ ที่เมื่อกี้ได้เยอะๆตัวคูณไม่ลงมานะ น้อยใจโบนันซ่า ลงมาอีก คูณ4แต่โครไป เหลืออีกไหมยังเหลืออีกอะไรสวย ตัวคูณมาอีกไหม ไม่ผ่านเลย กล้วย สีชมพูขาดอันนึง เหลือกี่ครั้งอะอีก2ครั้ง ครั้งสุดท้าย อันแน่ อันแน่มาอีกมาอีกมาอีก มาอีก องุ่นนั่นแหละลงมาเยอะๆโอ้โห553ครับผมรอบนี้คูณไปที่24 13,000จบ โอ้ย ยัง เรามาที่ 20,000 เนี่ย เราต้องได้สัก 40,000 <laughs> ยังโดยต่อเนื่องฮะ โปรแตกไป โอ้มา3อันแบบนี้มีลุ้นจะเข้านะ ไม่เข้าแต่ว่า ได้แค่มีลุ้นนะ ได้แค่มีลุ้นนะ โอ้ไม่เข้า ไม่เข้า ไม่เข้ามา เสียงภูตกลงมาแตกโปร มีอีกไหม 1,900เสียเงิน กล้วยนั่นแหละสวยลงมาอีก แตงโม 2,000 กว่านะ หล่นลงมาเยอะๆอย่างนี้พี่ชอบ รึบ โปรสีชมพูอีกแล้วสีชมพูอีกแล้วแอปเปิลโอ้ 2,000 กว่าแล้วนะ แล้วก็ยังต่อเนื่องอยู่ยังต่อเนื่องอยู่แล้วก็หมดนะจ๊ะ อยากให้มันเข้าเองอะ เข้าเองแบบไม่ต้องซื้ออะ แอปเปิลแตงโมไม่มาเลยเฮ้ย มา ผมจะจัดหนักจัดเต็มเลยแล้วกัน240เดี๋ยว เพิ่งซื้อเบสก่อน สัก10 ครั้ง เฮ้ย เฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ยยะ โอ้ยิงเบ็ดยิงรถไปเฮ้ยกะจะซื้อ24,000เมื่อกี้น่าจะไม่ได้ซื้อ24,000แล้วมั้ง แอปเปิลไหมสวย ลงมาอีก ถึงปะไม่ถึงนะ ยิงเบ็ดยิงรถเอาแล้วไง กล้วย แตงโมไหม คริสไม่ได้เอาถึงแล้วนี่หว่ามาเดี๋ยวเราไปซื้อเลยแล้วกัน กดไปจ้า ซื้อที่24,000นะฮะรอบนี้โอ้โหเกมนี้คงจะนานอีกแล้วนะ เปิดที่2สวยเป็นองุ่นไหม โอ้ไม่มีตัวคูณนะฮะ ตัวคูณ12มาแต่ว่าไม่มีรายจ่ายเลยคูณ20ก็มาเหมือนกัน ปึ๊บโอ้ อ่ะเป็นแตงโมเป็นองุ่นต่อเนื่องไหม ขอเป็นกล้วยกับ โอ้รอบนี้ตัวคูณ ตัวคูณน้อย แต่ก็ถือว่าโอเค ยังได้คืนมาหน่อยนึง ยังมาอยู่ครับผม ชึบแล้วก็โอ้ตัวคูณแค่3อย่างนี้พี่ว่าไง ครั้งสุดท้ายแล้วไง เป็นรูปคริสและมีตัวคูณ15นะแต่ว่าก็ช่วยอะไรไม่ได้นะในตัวคูณ15เพราะเราซื้อมาที่20,000ซื้อที่20,000ทำให้หัวร้อนใช่ไหมหัวร้อนใช่ไหม มา900ครับผมเน้นคอมโบดูดิ มันจะใจแข็งใช่ไหมมันจะใจแข็งใช่ไหม ใจแข็งกับผมใช่ไหม ใจแข็งกับผมใช่ไหม เออ เออ combo หน่อย combo หน่อย combo หน่อย ลงมาอีกนั่นแหละสวยมาอีก 4,000 กว่า มาดิโอ้ยทำไมไม่ไหลเรื่อยๆล่ะ กล้วยไหม กล้วยไหม อะไรกันแตงโมอ่ะไม่ลงนะ ไปกันต่อ ไปกันต่อนั่นแหละสวย1,000 กว่า แล้วก็หมดอีกแล้ว โปรกล้วยลงมา สวย มาอีกมาอีก โอ้ยมา3อันทำไมล่ะทำไมไม่เข้า4อันไปเลยล่ะเนาะเข้า free game bet 900นี่ผมว่าน่าจะสุดอยู่นะ แอปเปิลมาอีก2อันนั่นแหละสวย ลงมาอีก สีชมพูขาดอีก2อัน ตืดตืด ตืดตืดตืด ตืดเอาหมดแล้วเหรอ เออ โอ้ทำไมไม่เข้าเรื่อยๆวะเนี่ย โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว เอาวะ เอาวะโค้งสุดท้ายแล้ววะ ไม่เข้านี่คงจะเจ๊งแล้ว เออ เออ นั่นแหละ ลงมาอีกสวยกล้วย หมดแล้วใช่ไหม 4,000 กว่า นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ลงมาอีกไหม มีอีกปะ มาเยอะนะ ต้องคอมโบบอกว่า หนักๆไปเลย ใช่ไหม หมุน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 เองแล้วก็ได้100,000 <laughs> โอ้ตอนนี้ดูดแล้วนะ ดูดแล้วนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องดูดนะ ไว้ใจโบนันซ่า ในเมื่อเขาตัดใจจะดูดแล้วเขาก็จะดูดอย่างนั้นนะ มาอีก นั่นแหละสวย ลงมา เรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ 2,400 เอาอะไรคิด เอาอะไรคิด 3,000 กว่า แล้วก็มา2อันแล้ว ว่าไง ทำไมไม่ได้สีแดงเนี่ย แล้วก็ฟรีเกมมา3อันด้วยนะ ถ้าเข้านะ บอกเลยนะว่าสุดจ้า สีแดงเกือบเข้านะเมื่อกี้ ถ้าเข้านี่ 9,000 นะ โอ้ มา3อันเธอ ยั่วเย้าเหลือเกิน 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 สีเขียวอีก2อันไหม นั่นแหละสวยพร้อมกับแอปเปิลเลยนะ แล้วก็ยังคอมโบต่อเนื่องเป็นกล้วยกับอันนี้อีก ลูกพีชไหม ลูกพีชก็ยังลงมาอีกนะ แล้วก็ โอ้ 7,000 เลยนะ 7,000 กว่าเลยนะ โอ้ ไม่ลงมา เป็นสีเขียว แล้วก็เป็นกล้วยครับผม เป็นองุ่นหรือเป็นลูกพีชไหม ลูกพีชไม่ได้นะ พรึบสีน้ำเงินลงมา ไม่ลงลงอยู่ มีปะ เอ้า เรียบร้อย แม่สู้กันตั้งนาน เกมนี้จะสุดนะ ถ้าถึงครึ่งชั่วโมง โธ่ เปิดแรกได้ฟรีเกมเพิ่มเลยนะ แล้วก็ได้คูณ5ไปเนาะ หมุนโคตรนานอ่ะ 20 กว่านาทีมั้งเนี่ย ใช่ไหม ถ้าเดาไม่ผิดนะ เพราะรู้สึกว่าเล่นนานมากๆเลยนะ คอมโบแค่ครั้งเดียวพอนะ ขอแค่ตัวคูณนะ มาช่วย แค่นั้นแหละ <laughs> พอ900มันก็เราหมุนเข้าเองไง เราไม่ได้ซื้อ โอ้ ไม่มีตัวคูณนะ สุดปะล่า นี่ มา 1,000 กว่าเนี่ยเห็นไหม คูณ12แค่นั้นแหละ <laughs> นี่ก็สุดเหมือนกันแล้วนะ <laughs> รูปเป็นแตงโมครับผม ขอตัวคูณเยอะๆหน่อย เอาตัวคูณมาช่วยนั่นแหละ ฟรึบ ฟรึบสวย ลงมา สวย ลงมา ตัวคูณนะลงมานะ โอ้ คูณ4ไปแต่ก็โอเคอยู่ ตอนนี้อยู่ที่ 38,000 แล้ว ยังลงมาต่อเนื่องนะ มีคูณ8มาช่วยอีกฟรึบแล้วก็เลย3ครั้งสุดท้ายจ้า3ครั้งสุดท้ายจ้าฟรึบโอ้ครั้งสุดท้ายว่าไง เงี้ยว เฮ้ยได้อยู่ครับผมก็ได้ไป 50,000คือ จบพอ แม่ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ SC Plus Channel เนาะแล้วก็รับชมแค่ผมเพื่อความบันเทิงความสนุกและเพื่อความสะใจเท่านั้น ไม่แน่ๆไม่เล่นตามก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บาย